คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ลืมตาตื่นปุ๊บ ยังไม่ทันจะลุกจากเตียงดีเลย มือก็คว้าหาแก้วกาแฟก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าคุณเป็นแบบนั้นเหมือนกัน วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tobton Podcast วันนี้เราจะมาชำแหละความเชื่อยอดฮิต ที่วนเวียนอยู่ในโลกออนไลน์กันมาสักพักแล้ว นั่นก็คือประเด็นที่ว่า การดื่มกาแฟทันทีหลังตื่นนอน จะทำให้สมองตื่นช้าลง เอ๊ะ มันจริงเหรอ ดื่มเพื่อให้ตื่น แต่กลับทำให้ตื่นช้าลงเนี่ยนะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกลไกพื้นฐานกันแบบง่ายๆก่อนนะครับ ในสมองของเรามีสารตัวหนึ่งชื่อว่าอะดีโนซีนครับ เจ้านี่แหละครับคือตัวการที่ทำให้เรารู้สึกง่วงนอน ยิ่งเราตื่นนานเท่าไหร่อะดีโนซีนก็จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนเรารู้สึกเพลียและอยากพักผ่อนในที่สุด ทีนี้พอเราดื่มกาแฟเข้าไป คาเฟอีนมันจะทำตัวเป็นพระเอกขี่ม้าขาวครับ มันจะวิ่งเข้าไปแย่งที่นั่งของอะดีโนซีนในสมองทำให้สารแห่งความง่วงทำงานไม่ได้ เราเลยรู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ปัญหาที่คนพูดถึงกันก็คือ ตอนเช้าที่เราเพิ่งตื่นนอนเนี่ย ระดับอะดีโนซีนในสมองเรามันต่ำที่สุดของวันครับ เพราะเราเพิ่งได้พักผ่อนมาเต็มที่ การดื่มกาแฟเข้าไปทันที ก็เหมือนส่งทหารไปรบในสนามที่แทบไม่มีศัตรู คาเฟอีนมีอะดีโนซีนให้บล็อกน้อยมาก ผลก็คือเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมกาแฟวันนี้มันไม่ค่อยออกฤทธิ์เลยนะ จากจุดนี้เองครับเลยเกิดเป็นทฤษฎีที่เรียกว่า wait to caffeinate หรือรอค่อยจิบกาแฟขึ้น คนที่ทำให้ทฤษฎีนี้ดังมาก ๆ ก็คือดรแอนดรูว์ ฮูเบอร์แมน นักประสาทวิทยาชื่อดัง เขาแนะนำให้เรารอประมาณ 90-120 นาทีหลังตื่นนอน ค่อยดื่มกาแฟแก้วแรก แนวคิดก็คือ เพื่อปล่อยให้ร่างกายเราจัดการกับอะดีโนซีนที่ค้างอยู่เล็กน้อย และปล่อยให้มันเริ่มสะสมขึ้นมาใหม่ก่อน พอถึงเวลานั้นแล้ว เราค่อยส่งคาเฟอีนเข้าไปจัดการ มันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น และอาจช่วยลดอาการง่วงซึมในช่วงบ่าย หรือที่เรียกว่า afternoon crash ได้ด้วย ฟังดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พอไปดูในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ แล้ว กลับพบว่ายังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน มายืนยันว่าการรอจิบกาแฟ จะช่วยเลี่ยงอาการ crash ตอนบ่ายได้จริง และที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่มีงานวิจัยไหนที่บอกว่าการดื่มกาแฟทันทีหลังตื่นนอน จะไปหน่วง หรือทำให้กระบวนการตื่นตัวของสมองโดยรวมช้าลงครับ พูดง่ายๆก็คือ ความเชื่อที่ว่าสมองจะตื่นช้าลง ยังเป็นแค่ทฤษฎีที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์นั่นเองครับ แล้วแบบนี้เราควรจะทำยังไงดีล่ะคำแนะนำที่ดีที่สุดตอนนี้คือ ปรับให้เข้ากับตัวคุณเองครับ 1. ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการการกระตุ้นทันทีเพื่อเริ่มวันใหม่ หรือให้มีความสุขกับการได้จิบกาแฟหอมๆหลังตื่นนอน ก็ดื่มไปได้เลยครับ เพราะคาเฟอีนยังไงก็ช่วยต้านความง่วงอยู่ดี ไม่ได้มีผลเสียร้ายแรงอะไร แต่ถ้าคุณอยากลองเพิ่มประสิทธิภาพของกาแฟให้สูงสุดจริง ๆ การลองเลื่อนเวลาดื่มออกไปสัก 30-60 นาที หรือ 90 นาทีตามทฤษฎีก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวครับ เพื่อรอให้ร่างกายเราจัดการกับอะดีโนซีนที่ค้างอยู่เล็กน้อย และปล่อยให้มันเริ่มสะสมขึ้นมาใหม่ก่อน
เพื่อรอให้อะดีโนซินในสมองเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยก่อน สุดท้ายแล้วผลของคาเฟอีนมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากครับ ทั้งพันธุกรรม การนอนหลับพักผ่อน และความคุ้นเคยกับคาเฟอีนของแต่ละคน บางคนดื่มแล้วตื่นทันที บางคนอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้
สรุปกันแบบชัดๆ อีกครั้งนะครับ ความเชื่อที่ว่าดื่มกาแฟทันทีหลังตื่นนอน จะทำให้สมองตื่นช้าลง ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นพอมายืนยันครับ
ดังนั้นเช้าวันพรุ่งนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกดื่มกาแฟทันทีที่ลืมตาตื่น หรือจะรออีกสักชั่วโมงค่อยจิบ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูกนะครับ เอาที่คุณรู้สึกดีและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณที่สุดก็พอแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังกันในวันนี้ครับ หวังว่าชาวคอกาแฟจะได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ EP ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ